สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญที่ระลึกกันบ้างนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้พี่จอยนำเสนอสองเหรียญนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคาสิบบาท ที่ท่านอาจจะโชคดีพบเจอก็ได้นะคะ เป็นเหรียญที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนเหมือนกันนะคะ พี่จอยก็ได้เก็บไว้นะคะ อย่างเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบปี แห่งวันพระบรม พระราชสมภพนะคะ เป็นเหรียญครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็คือรัชกาลที่ห้านะคะ เป็นเหรียญที่สวยงามมากๆ วันนี้พี่จอยก็นำเสนอสองเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญ อ่าที่ระลึกไปรษณีย์ไทยนะคะ เป็นเหรียญใหม่ที่น่าสะสมมากๆ เป็นเหรียญ อ่า สองพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้านะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญที่ระลึก อ่าครบ ร้อยยี่สิบห้าปีไปรษณีย์ไทยนะคะ วันที่ แปด สิงหาคม พศสองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะคะ ที่จัดทำขึ้นมานะคะ สวยงาม สำหรับเหรียญแรกนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า เหรียญกระสาบโลหะสองสีนะคะ สีขาวและสีทอง ก็ราคาสิบบาทไม่ขัดเงานะคะ วงขอบนอกก็จะเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร สวยงามเลยทีเดียวนะคะ น่าสะสมนะคะ ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรม อ่ารูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะคะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ เป็นเพื่อนน่าสะสมมากนะคะ อย่างด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญก็มีอักษรพระประมาภิไธยย่อจปรภายใต้มหาพระมหามงกุฎนะคะ ด้านขวา และด้านซ้ายก็จะเป็นอักษรพระประมาภิไธยอ่าจปรนะคะ ก็จะมีตัวเลขไทยและประดิษฐ์อ่า ไทยประดิษฐ์นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อย ก็จะมีคำว่า สองพันสามร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก ตามลำดับนะคะ ข้างๆ ของ ถ้าด้านในวงขอบเหรียญนะคะ ข้างล่างก็จะมีข้อความว่า สิบ บาท แล้วก็จะมีข้อความคำว่าประเทศไทยเป็นลำดับ มีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ที่ตรงกลาง ก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง วันครบวาระก็ ยี่สิบ กันยา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่อ่า หนึ่งแสนเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขออภัยนะคะ หนึ่ง อ่า หนึ่งล้านเหรียญนะคะ จำนวนการผลิตของ อ่า เหรียญ ที่ครบรอบ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ปี วันพระราชสมภพ นะคะ ของ เอ่อ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้สวยงามน่าสะสมนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าหากพี่จอยพูด อะไรผิดพลาดไป พี่จอยต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมมากๆ แล้วก็พี่จอยก็ได้เก็บสะสมไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยค่ะ สวย สวยมาก เหรียญนี้พี่จอยก็จำไม่ได้ว่าพี่จอยได้มาจากตลาดนะคะ มีการไปจับจ่ายซื้อของก็ได้มา ไม่ได้ไปซื้อนะคะ พี่จอยได้มาโดยบังเอิญอะไรประมาณนี้ ก็พบเจอก็เก็บไว้นะคะ สวยนะคะ สวยมากๆเลยเหรียญนี้นะคะ น่าสะสมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็พี่จอยก็มาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้รับรู้รับฟังว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญอ่า ครบรอบเป็นเหรียญที่ระลึกที่ทำออกมาของอ่าไปรษณีย์ไทยนะคะ ก็จะมีสองพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้า นะคะ วงขอบอ่า เฟืองสลับเรียบนะคะ วงขอบของเหรียญ ครบรอบอ่าครบรอบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีไปรษณีย์ไทยแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงกลางของเหรียญก็จะมีคำอ่าเลขนะคะ มีตัวเลขว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สวยงามน่าสะสมเหมือนกัน ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่จอยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าหากเราพบเจอก็เก็บได้เก็บเลย การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เราเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตนะคะ ออมวันนี้เพื่อเราที่จะต่อยอดทำกำไรได้อีกในวันข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อ่าถ้าชอบสะสมไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ให้ดูตรงที่พศ พศอะไรที่อ่านานแล้วก็หายากแล้วก็มีความชัดเจนสวยงาม ไม่ชำรุดมาก ก็เพื่อนๆก็น่าจะเก็บสะสมได้นะคะ เราต้องดูตรงที่เหรียญที่มีความชัดเจนของอ่าไม่ว่าจะตัวหนังสือตัวเลขหรือว่าอ่าพระบรมฉายาลักษณ์ที่อ่ายังมีความคมความสวยอยู่นะคะ ก็น่าเก็บสะสมมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ